มีสิ่งหนึ่งที่สามารถทำลายกำแพงอุปสรรคทุกอย่างและนั่นก็คือ ความหล่อ ผมจะใช้ความหล่อ ช่วยชาติ โอเควันนี้มีอะไรมาเอ่ออัปเดตบ้างครับทุกคน เป็นไรวะเงียบเลยบอมมีอะไรบ้างวันนี้ อืม รู้มา มีอะไรไหนเล่ามาหน่อยดิ ว้ายเป็นอะไรกันวันนี้
อาจารย์อาจารย์ลืมอะไรปะคะ
ว้าย นี่เหรอ ก็ต้องทิ้งไว้สองสามชั่วโมงอ่ะ ผมต้องยอมหล่อ เพื่อชาติ